สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ รับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้พบกันตอนเย็นนะครับ พบกันตอนเย็น ครับ วันนี้ก็ มีภารกิจ 2 วันแล้วครับ 2 วันนี้ครับก็ บังเอิญว่า มีอยู่3กอนะครับ อ้อย3กอ โดนเพลี้ยลงนะครับ เพราะว่าแปลงนี้นี่ก็ มันมดเยอะมากนะครับมดเยอะ ก็พาเพลี้ยขึ้นมา กินอ้อยด้วยนะครับ มาอยู่ที่ ต้นอ้อย3กอด้วยกันนะครับ ก็ มาฉีดนะครับ นี่ก็มาฉีด ง่ายๆนะครับอันนี้เป็นกระป๋องเก่าน้ำส้มฟันไม้นะครับ แต่ว่าที่เอามาฉีดจริงๆ ก็ไม่ใช่น้ำส้มฟันไม้นะครับ ก็คือเอา พริกนะครับพริกขี้หนูพริกป่น นะครับ พริกป่นแล้วก็ แช่ หมักไว้ กับยาสูบนะครับ ยาเส้น1 คืนนะครับ แล้วก็เอามาฉีด ก็ ปรากฏว่า ก็ได้ผลครับเมื่อวานนี้มาฉีดครั้งหนึ่งก็ มันก็ร่วง เกือบหมดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันตายให้หมดนะครับ ก็พรุ่งนี้ค่อยมาดูผลกันอีกทีหนึ่งว่า มันก็ได้ผล 100% หรือเปล่านะครับ ตายหมดหรือเปล่านะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาฉีดกันตอนเย็นๆ2 วันติดๆกันแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับภารกิจอีกอย่างนะครับ วันนี้ก็ มาลอกกาบอ้อยนะครับ ลอกกาบอ้อย นะครับ นี่ลอกเสร็จไปก็ ตอนนี้2 แถวนะครับ ลอกไป2 แถวแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ลอกนะครับ ก็ได้ไปวันละนิดวันละหน่อยนะครับ แล้วก็มากันวันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชม มาดูมาพิจารณาร่วมกันนะครับ มาดู ความแตกต่างนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูความแตกต่างก็คือ ระหว่าง อ้อยปลูกใหม่นะครับ อ้อยปลูกใหม่ กับอ้อยตอนะครับ ก็อยู่ติดกันเลยนะครับ อยู่ชิดๆกัน อ้อยตอกับอ้อยปลูกใหม่นะครับ จะให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมได้ มาดูกันนะครับว่า อ้อยปลูกใหม่ และก็อ้อยตอนะครับ มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้คืออ้อยตอนะครับเป็นตอที่2นะครับ อ้อยตอที่2นะครับซึ่งมีอายุ4เดือนนะครับตอนนี้4เดือน นะครับคือผมตัดหมดกอนะครับในแต่ละกอเนี่ยคือตัดหมดกอแล้วก็ให้มันขึ้นใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็อายุ4เดือนแล้วนะครับที่เห็นอยู่นะฮะ นี่นะครับคืออ้อยตออายุ4เดือนนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็คือตัดพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เป็นอ้อยตอ2นะครับ อายุ4เดือนนะครับนี่ฝั่งนี้ก็ <coughs> ยังไม่ได้ลอกกาบนะครับ ก็เดี๋ยวก็ลอกกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า4เดือนแล้วนี่ก็ ต้องลอกให้เขาแล้วครับเคยลอกไปครั้งนึงแล้วนะครับตอน เขาอายุ2เดือนตอนนั้นนะครับก็ตอนเล็กๆอยู่ก็มาลอกแล้ว อันนี้ก็ทิ้งช่วงไปนะครับก็ ลอกกันเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ไป2แถวนะครับ2แถวนี้ นะครับ2แถวนี้ ก็ลอกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับนี่คือ เป็นอ้อยตอนะครับอายุ4เดือนนะครับ และทีนี้ที่ติดกันนี้นะครับ อายุ4เดือนเหมือนกันนะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่อายุ4เดือนเหมือนกัน ไอ้นี่คือเป็นอ้อยปลูกใหม่เลยนะครับ แต่ปลูก พร้อมๆกันนะครับคือ ห่างกันประมาณ3วันนะครับกับที่ว่า เราตัด ต้นโน้นไปนะครับ ตัดกอเดิมโน้นไป ส่วนนี้คือมาปลูกเสริมนะครับ ก็ห่างกันประมาณ3วันนะครับกับที่เราตัด อ้อยตอไป นะครับ คือแถวนี้นะครับปลูกเสริมนะครับนี่คือปลูกเสริม1แถวนะครับข้างหน้า อยู่หน้าสุดนี่ปลูกเสริมนี่คือ อ้อยปลูกใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ อ้อยปลูกใหม่ อายุ4เดือนนะครับ นี่หนึ่งแถวนะครับ1แถว1แถวข้างหน้านี้นะครับ ทีนี้เมื่อดูไกลๆนะครับผมจะให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับดูความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างอ้อย4เดือนปลูกใหม่ นะครับ กับอ้อยตออายุ4เดือน ดูความต่างนะครับ ความต่างดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ดู ข้างหน้านี้คืออ้อยปลูกใหม่ครับ นั่นที่ดูข้างหลังนั่นคืออ้อยตอนะครับ นี่นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างหน้าคือปลูกใหม่ ดูความต่างนะครับ มันต่างกันเยอะมากนะครับ เหมือนแม่กับลูกเลยนะครับ ก็รู้สึกว่า พอเราดูตอนนี้นะครับ อ้อยตอที่เราไว้นะครับคือเขาจะโตเร็วมากนะครับ โตจน อ้อยปลูกใหม่ไล่ไม่ทันนะครับแต่อ้อยปลูกใหม่ก็โตเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ยังไล่ไม่ทันกับ อ้อยตอที่ก็โตเร็วมากนะครับ นี่นะครับดู4 เดือนเท่ากันเลยนะครับ นี่แถวกลางนี้นะครับแถวกลางนี้ที่ปลูกเสริมนะครับ4 เดือนส่วนด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็คือตอเดิมนะครับ เพื่อนๆดูนะครับท่านผู้ชมดูความแตกต่างนะครับจะคนละไซส์กันเลยนะครับ คนละไซส์กันเลยนะครับ นี่โตเร็วมากนะครับ อ้อยตอนะครับ ทั้งๆที่ว่า ในอ้อยตอนะครับคือใส่ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ใส่ไปครั้งเดียวเองก็คือใส่ ขี้ไก่กับขี้วัวผสมกันนะครับแล้วก็ใส่ นะครับส่วนอ้อยที่ปลูกใหม่อันนี้นะครับ ใส่2 รอบแล้วนะครับ ใส่2 รอบคือ นะครับขี้วัว1 รอบนะครับรอบแรกแล้วก็ ขี้ไก่1 รอบนะครับเป็น2 รอบแต่ว่าอ้อยตอนะครับผมคลุกเคล้าด้วยกันคือขี้วัวกับขี้ไก่ใส่ด้วยกันแล้วก็ ใส่ครั้งเดียวนะครับใส่รวมไปเลย นะครับ ปรากฏว่า โตเร็วมากครับ โตเร็วมาก นะครับแต่ละกอเนี่ยนะครับ ดูนะครับก็ เป็นปล้องนะครับ4 เดือนนี้ก็4 ปล้อง5 ปล้องกันแล้วนะครับขึ้นเป็นลำเป็นลำเป็นปล้องนะครับ บางต้นนี้ก็7-8 ปล้องกันแล้วนะครับ แต่ว่าทั่วๆไปก็อยู่ประมาณ4 หรือ 5 ปล้องนะครับ4 หรือ 5 ปล้อง นี่คือโดยทั่วๆไปนะครับ นี่คือตอนตัดคือตัดล้างกอนะครับ ตัดล้างกอ ก็คือให้ก็ขึ้นใหม่ทั้งหมด นะครับ ปรากฏว่าพอขึ้นใหม่นี่ก็ โตเร็วจริงๆครับโตเร็วมาก เท่าที่ สังเกตดูนะครับเมื่อมา เปรียบเทียบกับ นะครับกับอ้อยปลูกใหม่นะครับ ก็ดูแล้วสรุปแล้วผมคิดว่า นะครับ อ้อยตอนะครับก็ เราก็น่าจะไว้มากๆนะครับคือ ตกแต่งดูแล ให้ดีนะครับ ก็รู้สึกว่าจะได้ผล นะครับผลที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าการแตกกอก็โอเคก็พอประมาณนะครับ ก็พอประมาณคือเฉลี่ยก็กอหนึ่งก็ประมาณ10 ต้น นะครับ แต่ว่าการเจริญเติบโตนะครับก็พุ่งเร็วมากๆนะครับ นี่ดูนะครับ ต่างกันเหมือนแม่กับลูกนะครับ อ้อยปลูกใหม่กับอ้อยตอนะครับ ฝั่งนี้ก็โตนะครับทั้งที่ว่า อายุ4 เดือนเท่ากันนะครับ นี่นะครับให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเปรียบเทียบกันดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆถ้าปลูกแล้วนะครับ อ้อยตอเนี่ย ถ้าท่านดูแลดีๆนะครับผมคิดว่า คือไม่ผิดหวังเลยนะครับ ดูแลดีๆก็อยู่ได้หลายตอ นะครับ และปริมาณก็ ไม่ได้ลดลงนะครับปริมาณไม่ได้ลดลงก็เท่าๆเดิมนั่นแหละครับ ก็อยู่ที่ปุ๋ยที่น้ำของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นตอที่2นะครับแปลงนี้ นะครับ ส่วนแปลงอื่นก็มีตั้งตอ4ตอ5นะครับ อันนี้ผมเพิ่งปลูกหลังสุดนะครับก็คือปลูกเมื่อปีก่อน นะครับก็เลยเป็น ตอที่2นะครับ นะครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็ ให้เพื่อนๆได้ดู กันแค่นี้นะครับก็เปรียบเทียบเพื่อเปรียบเทียบกันดูนะครับ ให้ดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับอ้อยใหม่กับอ้อยเก่านะครับ คือปลูกใหม่กับอ้อยตอดูว่าความแตกต่างนะครับก็ถือว่า แตกต่างพอประมาณนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ